วันนี้เราจะมาบุกดู กระเป๋าแม่หอยกระเป๋ามาดูมีอะไรบ้าง
บ่มีเงินดอกมื้อนี้
คนเขาอยากรู้ไงไม่มีเงินก็อยากรู้ว่ามีอะไรอ่ะเราจะมาค้นดูนะครับว่ามีอะไรอ่ะแม่จะให้ดูนะ
บ่มีเงินมื้อนี้ ไม่มีอะไรหรอกจ้า
นี่ ก็นี่ไง มีเงิน500 บาทนะครับ
เออก็เท่านี้ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
มีโทรศัพท์มีอัน
มีใบ
ใบ
20แล้วก็มีลอตเตอรี่ด้วยค่ะยังไม่ตรวจค่ะ
20 อ่ะมีลอตเตอรี่ยังไม่ตรวจด้วย
ก็มีจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยถ้าออกอะไรนะ42นี่ถูกนะซื้อ72เนาะ
42อิหยัง
ก็เลขล่างไง2ตัวล่างไง2ตัวท้ายไง
42อันนี้มัน72เนาะ
แมนบ่ถือแต่ว่าเอาไว้ตรวจเผื่อถูกรางวัลที่
เอ
อื่นนะครับ
อที่4ที่2อิหยังก็ว่าไป
ที่ดาวอังคาร
มันบ่มีหยังดอกมื้อนี้มันไม่มีเงินหรอก
<laughs> อ่ะดูนี่ก็จะมีกุญแจรถนะครับมี
<laughs> จะไปจากเบิ่งฮอดกระเป๋าแม่เนาะ
เอ้าเขาอยากดู FC เขาอยากดูเนี่ย
อันนี้ก็ยาโอมแก้เก็บคอนะคะ
อันนี้ยาอมแก้ทำไมเป็นภาษาจีนเหรอแม่
อันไปหาหมอหมอก็จัดให้
อ๋อ กิ๊กเคียง
เอ
กิ๊กเคียงเคียงปิ๊ก
ออันนี้ก็ power bank
อ่ะก็ power bank นะครับ
อันนี้ก็ยา
ทุกอย่างจะไม่มีการจัดเป็นระเบียบอะไรนะครับก็จะแบบ
ไขมัน จ้ะจับบ้านเขาเลยค่ะ
จับวาง <laughs> แล้วเวลาหาก็คือ
อันนี้ ก็ยาแก้ปวดขานะคะ
โกยโกยอันนี้ปวดอะไรครับ
ปวดขาจ้า
ปวดขายาแก้ปวดขานะ
ปวดหัวโขยค่ะ มันก็เหมือนเท่านี้ล่ะอันนี้มันกินคู่กันนะเนี่ย
อุ้ยมีทำไมพกยาหลายอย่างจังแม่
เอาอันนี้มันกินคู่กันมันแก้ปวดอันนี้ก็ยาไขมันแม่ไง ลืมบ่ได้ซักงึกๆเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าลืมนะซักงึกๆเลยเดี๋ยวนี้
รอ
เออมันขาดยาไม่ได้
ดูทุกคนดู ถ้าแก่ตัวก็จะพกอย่างนี้แหละเนาะ
โอ๊ย ถอดจังสีเด้อเกงแม่บ่เอามาซื้อ
ถ้าแก่ตัวก็จะพกอะไรอย่างนี้เนาะ
บ่มีเงินดอกมื้อเนี่ยบ่มีเงินจ้า
ก็จะเป็นอย่างนี้มีก็มีอยู่ก็มีในธนาคารไง
ก็บ่มีดอก
อ่ะดูดิบัตร
ธนาคารก็บ่มีผู้ใดสนใจก็โอนเข้าธนาคารแม่โลด
สารพัดบัตรเลยเนี่ยดูโอ้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกระเป๋าแม่เนี่ย
จะเป็นจะเบิ่งกระเป๋ากันนะสู โอนมาให้โลดผู้ใดว่าอยากให้แม่มีก็ได้เอามันอะไรอย่างเนี้ย เอา มีอยู่ในเกงมีเงินอยู่ในเกง
เปิด นั่น นานเพื่อนว่าบ่มีเงินพะนะพี่น้องเบิ่ง
เอ อแม่วันบ่มีเงินเนาะ
เป็นปึกๆเลย
มันบ่ปึกดอกภาษาไปแล้ว20 บาท
มีไงแบงค์พันเนี่ยดู
<laughs> เออมันอยู่ใต้พุ่นเนาะ
นั่นไม่เคยว่าไม่รู้ใช่ว่ามีเงินในนี้
บ่รู้
โอ้
หาลางเที่ยเก่งแม่เอาไว้3 ปีก็มีเด้อเก่งไปจุก
มื้อก็ได้เปลี่ยนอย่างเลย
เออยางล้อรถแตก
แตกตอนไหนอีก
หมุนเอเลยเก่ง
ขับมาอย่างนี้เหรอ
โอ้
ระเบิดหรอเลย
บ่ระเบิดมันดังฟุบฟุบฟุบ
มันรั่วนั่นแหละบอกว่ารถทำไมถึงดังงั้นแม่ก็ว่า
ดังมันจะสายด้วยใช่ไหม
ใส่เลยเบิ่ง
มันเป็นเพราะถนนมันไม่ใช่เพราะ
แม่ก็เลยว่าลงไปเบิ่งก่อนพ่อมันเป็นหยัง ยางหมุนเอเลยค่ะ
ดีนะไม่แบบขับแบบไปเรื่อยๆล้อมันจะอันนี้
ขนาด100 ฝ่านะคะ 100 ฝ่านะคะ
แล้วก็เลยแล้วทำยังไงเขาเนี่ย
ก็อยากเปลี่ยนยางอะไร
แอบเปลี่ยนพ่อแล้วเปลี่ยนเองเลย
อ๋อเป็นยังเลยอ๋อ
พ่อแล้วเก่งเนาะ
ชีวิตนางเอกอะเนาะ
อะไร
ออกงานแต่ละทีก็โอ้ย
ต้อง
<laughs> มีผงกันชื้นด้วยนะ เอาไปดูดความชื้น
อุ๊ยอันนี้ มันอยู่กับอันขนมบ่
ไม่ดีแล้วอยู่กับอะไรก็ได้มาจากกันความชื้น
ตี
ใช่อย่าเอาออกนะ
ตีบ่ฮู้อะ
เออ ดีแล้ว เงินจะได้ไม่ชื้น
ตีไอ้
มันจะดูดความชื้น
ซื่นกระสร้างหัวมันเถาะ
นั่น เปิดงานแล้ว เปิดงานแล้ว
เปิดงานแล้วต้องใส่เสื้อผ้าแล้วนี่
มี ใส่แบบไหน
อ้าวมื้อนี้ก็สิใส่ขึ้นเล่นนั่น วันนี้เล่นตลก
ก็คอนเสิร์ตก่อน
ฮะ
แม่ร้องเพลงก่อนไม่ใช่เหรอก่อน
อุ๊ยอย่าว่าเถาะ
แม่หลังตลก แม่ร้องหลังตลกครับ
อุ๊ยตลกก่อนนี่แหละเฮ็ดให้คนงงเนาะเฮ็ดแต่งหน้าแบบนี้
เซ็งเลย
ตัดสคริปต์นะ
หลังตลก
เฮ็ดตกใจเด้อบัดทีนี้
ร้องร้องตันร้องร้องหน้านี้ก็ได้
บ่ล่ะมันบ่สวยแม่ตัดสูทมาใหม่เด้อร้องเพลงมื้อนี้
จริงอ่ะ เออ
แล้วแม่จะใส่ให้เบิ่งบัดนั้น
นี่นะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้ให้ดูแล้วนะ
อันนี้กระเป๋า FC ส่งมาให้นะเนี่ย
รอ
เออเขาส่งมาหลายใบแล้วแต่จะ
อันนี้ก็ไม่เอาออก
<laughs> โอ๊ยแล้วแต่จะใช้งานเนาะแม่ลาวอันใดมาแม่ก็ใส่อันนั้น
อืม ไม่ได้ยึดติดกับอะไรอย่างงี้เนาะใช้อะไรก็ใช้ไม่ต้องแบบนู่นนี่นั่นเนาะ
เออเขาสิไปเลี้ยงมากอีหยังสิไปจัดระเบียบระเบิบอีหยัง
ถ้ามีกระเป๋าก็จะใส่ถุงอันนี้แหละเนาะ
ใส่ถุงอันนี้แล้วหิวมานี่
อืม
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อืม นี่นะครับอยู่แบบ
ชีวิตแบบ หันเขาเฮ็ดให้มันยุ่งยากมันก็ยุ่งยากได้เก่ง
ครับ
แล้วพอใช้อะไรเราก็ใช้ไปเพราะมันไม่ใช่บ้านเราตั้งแต่บ้านเราพอจับอิหยังก็จับไปเลยค่ะบ่ต้องว่ากว่าจะหาพ้อน่ะเก่งเป็นมื้อก็หาบ่พ้อเราไม่ต้องหาเราก็ต้องใช้อันใหม่ไปเลย
อืม ไม่ต้องหา
อันที่มันแก้
ไม่ต้องหาปะนะ
เฉพาะหน้าได้อะ ถ้าจะหาบ่เห็นเก่งมันก็เบิดมื้อเบิดค่ำแม่ไม่เอานะ
เออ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  นี่ครับ
ถ้าหาไม้คีบหมูบ่เห็นก็ใช้มือนี่แหละค่ะ
อืมอืม
คือมันก็จบกว่าสิหาไม้คีบหมูแล้วนะคะ4 ชั่วโมงก็ไม่ได้ค่ะ
เออ
เพราะหลงหม้อ เอาที่มันได้เอาที่มัน แก้เฉพาะหน้าให้มันได้นะคะ
เออนี่นะครับโอ้ สุดยอดสุดยอด
คุณตาถาวรนะคะ
<laughs> คุณตาถาวร เออ <laughs> มันเหมาะกับแม่อยู่นะ อืม เนี่ย เออ
กินกาแฟแล้วอืดท้องไหมเก่ง